ลูกอีสาน พลัดถิ่นChannel สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าต่างประเทศและก็ในประเทศก็ดีครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้พามากินครับ ง่ายๆพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านๆครับ ตำบักหุ่งบ้านๆแล้วกับผักบ้านๆเฮานี่ล่ะ ได้หนังงัวกับไข่ต้มมากินแกล้มนำพี่น้อง เผ็ดๆเลยพี่น้อง ตำบ้านๆเฮานี่ล่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มาพี่น้องมา หิวข้าวครับ คืออยากกินแบบตำบ้านๆแบบนี้แหละครับ ตำเองพี่น้อง สุดยอด แซ่บแบบบ้านๆ หนังงัว กินแกล้มนำ หนังงัวต้มเปื่อยๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ โอ้ พี่น้อง ต้นหอมขึ้นดัง ผักชีงามๆ กินกับก้อย กินก้อยนะพี่น้องเนาะ คือสิคักเนาะ ใบบัวบกก็งาม ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเว้ย เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืน เปียกซุมื้อ แซ่บ ตำแบบบ้านๆเลย ตำพริกแห้ง หนังงัวกรอบๆ เผ็ดสะใจพี่น้อง แก้เผ็ด หนังงัวกรอบแห้ง กินง่าย บ่เหนียว แซ่บพี่น้อง สุดยอด ตำบักหุ่งแบบบ้านๆครับ เผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บ กินกับไข่ต้มกับหนังงัว เอาละพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม เอาไว้พ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่กินบ่สุภาพประการใด หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจลูกอีสาน พลัดถิ่น Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจที่เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ